ชนได้นะ
สลับกัน
เขาเปิดไมค์อยู่ปะ พูดอะไรมันจะลงแบบนี้
อันนี้เปิด
พยายามอย่าพูดคำหยาบนะทุกคน
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
หรือไม่ถ้าใครจะพูดก็แบ่งๆกันขยับไปเดินเข้าไปเลย
ได้เลยค่ะ
อะไรก่อนเลยนะ
ไปกลาง
ไม่ลูก อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มจากฝั่งขวาก่อนดีกว่า
ขยับไปไหมเนี่ย ครับผม สวัสดีนะครับปรีนะครับผมสานิพันธ์สรสิทธิ์ครับในเรื่องรับบทเป็นปรีครับผม
สวัสดีครับแบงค์อาทิดลพฤทธิทวีวัฒน์ครับรับบทเป็นแมนนะครับ
สวัสดีครับ น้ำขิงสุรวีหวานยิ่งครับ รับบทเป็นน้ำขิงครับ
สวัสดีครับแจ็คพอตบอลครับสินสาบอนครับในเรื่องรับบทเป็นเจเจครับผม
สวัสดีค่ะ เคทที่ไมเคิลทีค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเคทค่ะ
สวัสดีครับแดนแดนธรรมชุภการนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแดนครับ
สวัสดีครับอามัสนะครับวิรพงษ์นนทิติพันธ์ในเรื่องรับบทเป็นอาร์มครับ
สวัสดีค่ะบริงกิตกิตพรมรกตค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นแมรี่แล้วก็มาริค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลธิริศรารุ่งขวัญศรีโรจน์ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นโรซี่ค่ะ
สวัสดีครับริวครับ เกียรติเมธเพชรเจริญ ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินไหมคะ
เนาะ ริวเกียรติเมธเพชรเจริญครับในรับบทเป็นเรียวครับ แล้วก็จริงๆมีอีก 3 คนด้วยคือคอสโมบีเจแล้วก็สโน ซึ่งรับ คอสโมรับบทเป็น
คอสโม
บีเจรับบทเป็นเวนิส แล้วก็สโนรับบทเป็นซัมเมอร์ ทวนครับ
ซึ่งวันนี้ติดธุระไม่สามารถมาร่วมงานกับพวกเราได้ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างได้เห็นผลงานของเราแล้วตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็รู้สึกว่าเขินมากๆที่เห็นผลงานที่ออกมาแล้ว เพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆบอกไปตอนอยู่ข้างในเลยครับว่าตอนที่พวกเราอยู่ในกองเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบผลงานของพวกเราผ่านทางมอนิเตอร์ของผู้กำกับ ซึ่งแบบมันยังไม่ได้ผ่านการตัดยังไม่ได้ผ่านการ retouch หรือว่ายังไม่ได้ผ่านการแบบใส่ sound อะไรอย่างนี้มันอาจจะดูแบบไม่ดีแบบเท่าตอนนี้อะไรเงี้ยแต่พอแบบมันออกมาจริงๆก็คือแบบมันดีกว่าที่ผมคิดไว้มากเลย ซึ่งแบบผมรู้สึกดีใจมากๆว่าแบบผลงานที่ผมแบบทุ่มแรงไปอะไรเงี้ยมันแบบออกมาได้ดีมากๆครับ
เราตื่นเต้นมากคือตอนที่พวกเราถ่ายเราก็จะเห็นเฉพาะซีนของเราเองใช่ไหมคะ อันนี้มาได้เห็นซีนของเพื่อนแล้วก็เห็น reaction แต่ละคนคือแบบดีมากเลยค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่นะเซอร์ไพรส์อยู่นะเห็นซีนคนอื่น
แล้วก็เหมือนตอนที่ถ่ายอะค่ะ เราถ่ายกันแบบข้ามตอนข้ามฉากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เลยยังเหมือนไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง แล้วพอมาวันนี้เราได้มาดูว่า พอตัดรวมออกมาแล้วเนื้อเรื่องมันเป็นแบบนี้มันก็แปลกใหม่ตื่นเต้นดีค่ะเหมือนแบบกำลังซึมซับกำลังน่าสนใจน่าติดตาม
มีฉากไหนที่ชอบกันไหมใน EP ของเรา
ผมชอบฉากพี่เรียวลบกระดานครับ
เพราะอะไร ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่า ไม่รู้ลบอะไร
เขาเขิน
มันยังไม่สะอาดไงลงให้สะอาด
เขาเรียกว่าการใช้ body language ใช่ไหมที่สอน แดนใช่
แต่ผมมีอีกฉากครับ
อาทิตย์ฉากไหนครับ
ฉากที่พี่ปีเข้าห้องน้ำอยู่กับแก๊งของเขา
แต่ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยล้างมือเท่าไหร่
ล้างเลย
ล้างแล้ว
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าปัด Tinder แล้วคนแรกที่ขึ้นมาเนี่ยปัดแอปหาคู่ ปัดแอปหาคู่แล้วคนแรกที่ขึ้นมาเนี่ยคือพี่แบงค์นะคะ
เป็นตัวละครลับ ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่าจะโผล่มาตอนไหน
ครับผม
มีไหมคะแบบฉากที่เราประทับใจหรือชอบหรือ ยากหรืออะไรแบบเนี้ย
จริงๆ ถ้าพูดเรื่องประทับใจเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจทุกฉากเลยเพราะเป็นการเริ่มต้นของแต่ละตัวละครที่แบบ แต่ละตัวละครเริ่มเล่าความสัมพันธ์แต่ละตัวละครแต่ละเส้นสายของความสัมพันธ์ใช่เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับผมใช่
เอาอย่างน้องเกดฉากแบบลุกตึงไปก็แบบ
ชอบค่ะเพราะว่า
วันนั้นเนี่ย
หนูไม่ได้นอน แล้วพอหนูลงเตียงปุ๊บมันก็ค่อนข้างหลายเทคไงหนูก็ขอหลับแป๊บหนึ่งก็ใช้เวลาไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะในการถ่ายทำ
ถือโอกาสพักสายตา
ใช่
อันนั้นคือแบบเล่นแบบไม่ต้องแบบท่องบทอะไร improvise ได้เลย
มันคือสิ่งที่เราถนัดอะเนาะ
ก็ในฉากที่บอกเพิ่งตื่นนี่คือตื่นเพิ่งตื่นจริงๆ
แล้วคุณสองคนมองหน้ามองตากันตลอด
เออ
ก็ในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มี moment อะไรเพราะเขายังแบบขึงขังกันอยู่อะไรอย่างนี้เพราะผมก็ซึนอะไรเงี้ยไม่บอกความจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะต้องติดตามใน EP หน้าๆอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงอะไร
EP หน้าๆเราจะยังมองตากันแบบนี้ตลอดไหมแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหรอ
หรือว่าสายตา
มองมาทั้งเรื่องครับ
เขามองมาตลอด
ก็มองตากันตลอดครับแต่อาจจะคนละแบบ
แต่ในเรื่องก็มีแบบ love line หลายคู่ด้วยใช่ไหมคะมีคู่ไหนอยาก present ให้ไหมคะว่าต้องจับตามองกันยังไงดี
เมื่อกี้โยนอะไรไอ้ริ้วไอ้ริ้วไอ้ริ้ว ก็ ครับตามที่เห็นเลยครับ
ที่เป็นพิธีกรเราต้องมากเลยนะตอนนี้ยังไงมันจังหวะเป็นยังไงคะ
คำถามคืออะไรนะฮะ
present คู่เราหน่อย
อ๋อ present คู่เราหน่อยก็ในเรื่องเนี่ยความสัมพันธ์คือเขาเป็นพี่เราเป็นเหมือนแบบเราเป็นเหมือนเด็กใหม่อะไรเงี้ยแต่เขาแบบว่าชำนาญนะเขาแบบ ช่ำชองมากเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
เราใสๆ
เราใสๆเลยเราเอ้ยเอาแล้ว
ใสๆจริงหรือเปล่า
สลับกัน
แดนไงแดน
ของแดน
พี่เบล
ก็ตอนแรกก็ดูเขินยังอาจจะยังเขินๆกันอยู่แบบจิ้นๆแต่ว่าดูเหมือนซัมเมอร์เนี่ยจะแบบว่าแอบขมิ่นนิดนึง
จะมีความเห็นสายตาที่แบบแอบมองพวกเรามานิดนึง ตอนแรกเราก็เห็นได้ว่าแดนก็อาจจะเป็นรุ่นน้องที่มีความขี้อายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ซื่อ
ใส่ซื่อ
หมาเด็กหมาเด็ก
ใช่หมาเด็กใช่หมาเด็ก ค่ะ ประมาณนั้นก็อยากให้ติดตามชมดูนะคะ เพราะว่าของเรามันก็จะเกี่ยวข้องกันทั้ง3คนเลย
ก็มีรักสามเศร้าเราสามคน
อาจจะเรื่องคู่ไม่ได้แต่เป็นขี้ครับ
แต่เรามีคู่นะ
เฮ้ย ยังไงยังไง
เรามีคู่นะ แต่ว่าอยากให้คนเราติดตามแล้วกันว่าพี่แมนจะเลือกใครกันแน่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยปัดกันหลายคนละ
อันนี้คุณ spoil
แล้วพอเมื่อกี้พอได้หัว remind ไปถึงตอนถ่ายเลยไหมว่าแบบบรรยากาศตอนถ่ายกันเป็นยังไงบ้างเล่า
อันนี้ผมน่าจะตอบไม่ได้เพราะว่าพอถ่ายเสร็จผมนอนอย่างเดียวเลยครับ อาจจะโยนให้คนอื่น
แจ็คพอตถ่ายเสร็จแล้วนอนใช่ไหมแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งนอนตอนถ่ายเลย นี่ไงเลยนี่
เหนื่อยค่ะใช่ค่ะ ไม่แต่ว่าบรรยากาศตอนถ่ายก็คือ เราเน้นคุยกันเน้นเล่นกันมากกว่าเป็น feel แบบว่าถ่ายเสร็จปุ๊บวิ่งมาห้องโถงตรงกลางปุ๊บวิ่งมาเมาส์กันดีกว่า
แต่ละคนคือเป็นการแสดงเรื่องแรกกันทั้งหมดเลยไหมแล้วก็มากันคนละคณะคนละชั้นปีแบบนี้มันทำให้เราทำงานด้วยกันยากไหม
ตอนแรกก็คิดว่าจะยากเพราะว่าแบบแต่ละคนก็เรียนคนละสายใช่ไหม
แต่พอจริงๆแล้วก็ยากอยู่ดี
จริงๆแล้วก็ไม่ยากเลยคือทุกคน
ไม่ยากแล้ว
ระยะเวลา6 วันตอนแรกก็คิดว่าเราจะสนิทกันไหมแต่สรุปแล้วทุกคนแบบน่ารักมากๆแล้วก็ nice กันมากๆทุกคนสนิทกันเร็วมากก็เลยทำให้การทำงานแบบว่าง่ายขึ้นมาก
ทั้งเรื่องคือใช้เวลาแค่6 วันเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่มันมืออาชีพนะ
ดาราเบอร์ใหญ่แล้วเนี่ย
แต่ต้องให้เครดิตที่ผู้กำกับเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า brief ดีมากๆเลยจริงๆเพราะว่าเขาพยายามแบบทำให้เวลา6 วันที่ผ่านมาในการถ่ายทำแบบมันออกผลลัพธ์มาแบบเรียกว่า โหดีมากๆเลย
ดีดีดีจริง
เพราะว่าผมก็ต้องยอมรับเลยว่าถ้าไม่มีพี่แอนดี้หรือว่าพี่ผู้กำกับเนี่ยก็ผลงานเนี่ยผมออกไม่ได้ ไม่ใช่ออกไม่ได้ก็คือออกมาไม่ smooth แบบนี้
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณ director assistant director แล้วก็ทีมงานทั้งหมดของพวกเราเลย
จากตอนแรกอาจจะไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการแสดงเลยพอมาเล่นเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงชอบเลยไหมอยากจะแบบมา way นี้เลยไหมนักแสดง
ชอบผมชอบขึ้นเยอะเลยครับก็ได้เรียนรู้ว่าในกองถ่ายมันอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันถ่ายทำกันอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ครับผม
มีใครที่แบบอยู่ห่างไกลกับสายการเป็นนักแสดงมา
รู้สึกว่าสำหรับหนูถือว่าก็ไกลอยู่นะคะ เพราะว่าเรียนอยู่วิศวะก็แทบจะไม่ได้ยุ่งกับการแสดงอะไรเท่าไหร่เลยอันนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์รอบแรกใช่ค่ะ
ให้สารคิดแล้วว่าในเรื่องเป็นสาวสวาย
ใช่ค่ะ หนูไม่อยากเรียนวิศวะค่ะ
แต่เขาคงไม่ต้องให้พี่เขาช่วยแล้วแหละเพราะเขามีคนช่วยส่วนตัวอยู่แล้ว
เป็นผีค่ะ
วันนี้อาจจะมาแต่มาในบทอื่น
พี่อาจจะไม่เห็น
เขายืนอยู่ตรงนี้
เขายืนอยู่ตรง
นี้เลยนะคะ
คนอื่นไม่เห็น
ใช่ไม่เห็น
ความถามความรู้สึกเขาไหมแบบว่าเยังไงบ้างคะ
อ๋อโอเคโอเคหนูแปลให้ฟัง
เคสคุยกับใครอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยเราคุยคนเดียว เขาบอกว่าเขาสนุกมากเขาสนุกมากเขาดีใจที่ได้ทำงานกับทุกคนค่ะถึงแม้ว่าแบบเขาตารางเขาอาจจะไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่เขามาเขาเต็มที่มากๆจริง
อันนี้จริงๆอันนี้จริง
จริง
จริงๆเลยทุกคนจริงๆเลยอันนี้คำพูดติดปากครับ
นักแสดงได้เลย แล้วหลังจากนี้ซีรีส์เรื่องนี้จะมีอะไร spoil ตอนต่อไปได้ฟังหรือว่าจะได้เจออะไรกันบ้าง
ตอนต่อไปสำหรับความสัมพันธ์ของผมก็เขาก็จะเริ่มแบบเหมือนเปิดใจขึ้นแล้วอาจจะแบบไม่เจอหน้ากันแล้วแบบว่ากันอย่างเดียวก็อาจจะไม่ดีเพราะงั้นเขาคงไม่เรียกว่าซีรีส์วายแล้วต้องว่ากันอย่างนี้ ก็ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีมาก
ใช่
ไม่มองแรงกันแล้วเนาะ
ไม่มองแรงเลยแล้วไม่มองแรงแล้ว
ค่ะแล้วก็มีเรื่องของพระราชกรณียกิจด้วยค่ะที่จะเพิ่มเข้ามา อย่างตอนนี้ก็คือเป็นการกำเนิดมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะก็ EP หน้าๆก็จะเป็นเกี่ยวกับการคมนาคมการไปรษณีย์ไทยอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยค่ะ
จะเป็นความสนุกความได้กับสาระความ
ใช่
ค่ะฝากกันหน่อยได้ดูวันไหนเวลาไหนยังไงบ้างที่ไหนคะ
อย่างนี้คุณต้องให้คนที่อยู่ center เป็นคนพูดครับ
ก่อนที่จะฝากซีรีส์ขอฝากอะไรบางอย่างได้ไหมคะ อะไรอ่ะ พี่อย่าลืมนะคะเวลาดูหนังเนี่ยมันจะมี QR code ขึ้นมาเนาะก็สามารถสแกนแล้วก็บริจาคเงินได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเงินนำไปสมทบทุนกับทุนจุฬาสงเคราะห์ทุนอาหารกลางวัน แล้วก็ กิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ ของทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม SWAY THE SERIES เพราะเธอใช่ไหมที่ทำให้ใจฉันสั่นนะคะ ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าช่อง 7 HD กด 35 สดออนไลน์ทาง Bugaboo TV ค่ะ และดูย้อนหลังได้ที่ YouTube จุฬาอาลัมนายค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
แม่ครับผมออกทีวีครับแม่